ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง ผู้คุมทำอะไรบ้าง อยากรู้ไหม ใน EP 14 ต่อจาก EP 13 ได้เล่าไว้เกี่ยวกับกำเนิดผู้คุมเรือนจำและเคล็ดลับง่ายๆ ทำได้ไม่ยากนัก ให้อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ นี่คือคาถาสยบภัยทั้งปวง เริ่มงานประจำวันของผู้คุมเลยจะดีกว่านะคะ งานแรกเมื่อผู้คุมหรือในที่นี้คือหัวหน้างาน เรือนนอน ที่นี่จะมีกัน 2-3 คน เริ่มจากผู้คุมอาวุโสที่อยู่มานาน บวกกับประสบการณ์สูง ประพฤติดีและเป็นที่ไว้วางใจของหัวหน้าฝ่ายปกครอง หน้าที่ก็ตรงตามนั้น ควบคุมดูแลผู้ต้องขัง ไม่ให้หลบหนี ดูแลความสงบเรียบร้อย ปกครองดูแลและแก้ปัญหาแก่ผู้ต้องขังหรือนักโทษ โดยผ่านทางแม่ห้อง พี่เลี้ยง ผู้ช่วยเหลือ ตามแต่จะเรียก สรุปง่ายๆก็คือ ผ่านคำร้องของผู้ต้องขังหรือนักโทษ เพื่อเสนอไปยังผู้บริหารตามขั้นตอน งานที่ 2 ตรวจสอบนับยอดจำนวนผู้ต้องขังหรือนักโทษให้ครบตามจำนวน และระยะเวลากำหนดกี่ครั้งต่อวัน ท่านผู้ฟังคงจะไม่ทราบว่าจำนวนผู้ต้องขังสำคัญมาก ถ้าไม่ครบคือมีการหลบหนี ซ่อนเร้นหรือตุย ต้องหาให้เจอ ถ้าไม่ครบจำนวนเต็ม วันนั้นจะยกเลิกกิจกรรมทุกอย่าง ระดมพลตรวจค้นจนกว่าจะเจอ การนับยอดของผู้ต้องขังหรือนักโทษ ต้องนับใครนับมันตัวเป็นๆ เวลานับยอดผู้ต้องขังหรือนักโทษ ต้องนิ่งหยุดกิจกรรมทั้งหลายไว้ก่อน ยกเว้นเหตุสุดวิสัย เช่นมีการเจ็บป่วย ก็ให้นับที่สถานพยาบาลเลย ผู้ต้องขังหรือนักโทษ มีเป็นพันๆแล้วจะนับอย่างไรให้ไวแล้วครบ ง่ายมาก หากเจ้าหน้าที่ควบคุมเองวางงานประจำ เดินตรวจแถว นับตามกองงานที่ผู้ต้องขังมีชื่อ จำแนกลักษณะไว้จากคณะกรรมการลงความเห็น ไว้เช่นกองงานสูทกรรม ร้านค้าจากหนึ่ง หรือบรรจุภัณฑ์สองเป็นต้น จากนั้นผู้รับผิดชอบ แจ้งด้วยเอกสารน้อยไปยังผู้ปกครองเรือนนอน ตรวจสอบยอดถูกต้อง แล้วรายงานหัวหน้าฝ่ายปกครอง ไว้พบกัน EP หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบ การเล่าเรื่องแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆ ก่อนใครๆนะคะ ขอบคุณค่ะ